เก๋ไก๋สไลเดอร์โพสต์แคปชั่นถึงแน็กชาลี ไม่เคยทิ้งพี่อยู่แล้ว ไว้มีโอกาสร่วมงานกันอีก ขอให้คลิปนี้เป็นความทรงจำดีๆชาวเน็ตสงสัยหรือว่าทั้งคู่จะเลิกกันแล้วจริงๆ ยังคงเป็นที่จับตามองอยู่ครับกับความสัมพันธ์ของเก๋ไก๋สไลเดอร์และแน็กชาลี ว่าตกลงทั้งคู่แค่งอนหรือว่าเลิกกันแล้ว หลังจากที่เก๋ไก๋ได้ลบคลิปคู่กับแน็กชาลีออกไปจาก TikTok เกือบหมด และแน็กเองก็เพิ่งจะออกมาไลฟ์พูดชวนให้คิดว่าชีวิตเหลือแม่เหลือเพื่อนที่รัก ตอนนี้มาขอโทษทุกคนไปติดสาวมา ผมนะเข้มแข็งอยู่แล้วไม่ต้องเป็นห่วงผม ตอนนี้อยู่อย่างเศร้าสร้อยหงอยเหงา ปากน่ะไม่แดงแล้ว ไม่มีอะไรให้แดงแล้ว ชีวิตอยู่มันแบบนี้ไปแหละดีแล้ว มีเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ก็พอแล้ว ซึ่งพอแฟนคลับได้ยินเขาก็เข้ามาให้กำลังใจเขาเยอะมากๆเลยทีเดียวครับ ทางด้านของเก๋ไก๋สไลเดอร์ล่าสุดได้ออกมาเคลื่อนไหวด้วยการโพสต์คลิปลงบนช่อง YouTube ของเธอ ซึ่งเป็นคลิปที่เธอได้ทำคอนเทนต์ร่วมกันกับแน็กชาลีครับ โดยในคลิปเนี่ยเธอรับบทเป็นสาวที่หลงป่า แล้วไปเจอกับแน็กชาลีที่ช่วยให้เธอนั้นกลับบ้านได้ครับ เก๋ไก๋ได้โพสต์คลิปนี้พร้อมกับแคปชั่นที่ทำเอาแฟนคลับสงสัยว่าเธอกำลังจะสื่อถึงอะไรบางอย่างหรือเปล่า โดยเก๋ไก๋ได้โพสต์แคปชั่นเอาไว้ว่า เมื่อเก๋ไก๋หลงป่าจะมีใครพาช่วยออกไปไหมนะ ถ่ายคลิปแรกกับตัวไรไม่เคยทิ้งพี่อยู่แล้ว อยากกลับมาพาพี่ออกจากป่าอยู่ตลอด แต่ดูทรงพี่เขาจะรักสัตว์รักธรรมชาติ ตามสไตล์พี่เขาฮ่าฮ่าฮ่าเราก็ต่าง support กันนะคะ ต่างทำในสิ่งที่รักที่ชอบของตัวเอง ไว้มีโอกาสร่วมงานกันอีกค่ะ ถึงแม้ว่ารูปคู่ดีๆที่พี่ถ่ายกับด้วยจะไม่มี แต่ขอให้คลิปนี้เป็นความทรงจำดีๆ ที่อยู่ใน channel เก๋ไก๋สไลเดอร์นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า และหลังจากที่เก๋ไก๋ได้โพสต์คลิปออกไป มีคนเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะมากครับ โดยทุกคนที่ได้ดูคลิปก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าคลิปสนุกน่ารักมากๆทั้งคู่ ดูไปยิ้มไปดูไปแล้วก็มีความสุข หวังว่าจะมีคลิปคู่กันบ่อยๆนะ บางคนถึงกับบอกว่ารักทั้งคู่ ขอให้เข้าใจรักกันตลอดไป บางคนบอกว่าเธอสองคนเกิดมาเพื่อกันและกันจริงๆ เคมีเข้ากันสุดๆ บางคนบอกว่าอยากจะให้ทั้งสองคนนั้นกลับมารักกันเหมือนเดิม บางคนบอกว่าขอบคุณกับความทรงจำดีๆ บางคนบอกว่าไม่ว่าจะสถานะไหนขอให้จับมือช่วยกัน support ตลอดไป และบางคนถึงกับบอกว่าตอนเขางอนกันเนี่ยเล่นเอาผมกับแฟนนอนไม่หลับเลย ตอนนี้ดีใจที่ได้มาเห็นคลิปนี้ เรียกว่าแฟนคลับพร้อมที่จะ support ทั้งคู่นะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามครับความสัมพันธ์ของทั้งเก๋ไก๋สไลเดอร์และแน็กชาลีจะเป็นอย่างไรนั้น คงต้องรอฟังความจริงจากปากของทั้งคู่อีกครั้งครับ